เจ้าคอกีตาร์แบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลากหลายราคานะครับเจ้าตัวนี้ก็ มีตั้งแต่หลักร้อยนะครับไปจนถึงหลักเป็นพันก็มีนะครับอย่างเจ้าตัวนี้ก็พันกว่าบาทนะครับนี่ก็200กว่าบาทก็ไม่ได้ จะบอกว่าในการหนีบอะไรก็มีความ รู้สึกว่ามันแน่นขึ้นอะไรเงี้ยนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ใช้แบบไหนก็ได้นะครับถ้าเริ่มต้นเนี่ยก็ ลองใช้ใน ราคาที่ไม่สูงมากก็ได้นะครับก็ Capo นะพี่ครับซื้อ Capo นะครับพอหนีบแล้วก็จะทำให้เราสามารถเล่นเจ้าตัวคอร์ดที่เป็นสายเปิดนะครับเหตุที่ต้องใช้ Capo นะครับอย่างแรกเลยก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือใช้ปรับในเรื่องของเสียงร้องนะครับในการปรับคีย์ในการร้อง แล้วก็ลูกเล่นในการเล่นคอร์ดนั้นๆนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างเพลงไม่เคย เพลงไม่เคยนะครับถ้าเราได้ฟัง intro เนี่ยที่เขาเล่นนะครับก็จะอยู่ในรูปของคีย์ G นะครับเดี๋ยววางไว้นิดนึง อย่างเงี้ยนะ อย่างนี้นะครับซึ่งมันอยู่ในแบบฟอร์มของคีย์ G นะครับถ้าจับทาบหรือจับแบบอื่นเนี่ยจะยากมากแต่ปรากฏว่าเพลงนี้นะครับอยู่ในคีย์ B นะครับทีนี้ ให้ดูในทฤษฎีดนตรีก่อนนะครับเป็น EP ที่ 14 ที่สอนเอาไว้ในเรื่องของการเปลี่ยนคีย์ต่างๆนะครับแล้วก็จะเข้าใจในการใช้ Capo มากขึ้นนะครับทีนี้เพลงนี้มันอยู่ในคีย์ B นะครับก็ต้องเอา Capo มา หนีบใน fret ที่ 4 อย่างนี้นะครับ ทีนี้ นะครับก็จะได้ลูกเล่นอันนี้ละ นะครับก็ดูในมิวสิกวิดีโอเขาก็ใช้ Capo แล้วก็มาตรงนี้นะครับก็จะสังเกตว่าเสียงกีตาร์ก็จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็เสียงร้องก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับเราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไกล เสียงก็จะสูงนะครับแต่ว่าถ้าผมอยากให้เสียงร้องต่ำลงที่เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นการปรับคีย์ร้องนะครับก็ค่อยๆเลื่อนมาก็ได้นะครับ เลื่อนมาถ้าเลื่อนมาแค่1 fret นะครับ นี่ก็จะกลายเป็นคีย์ B flat ทันทีถ้าเลื่อนถอยไปตัวนี้นะครับ นี่ก็จะกลายเป็นคีย์ A ทันที นะครับหรือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเสียงยังสูงไปนะครับก็ไม่ใช้เจ้า Capo ก็ได้ แต่เราก็ใช้หลักการในการเปลี่ยนคีย์นะครับก็จะทำให้เสียงร้องนะครับก็จะร้องง่ายขึ้นเราจะคิดถึงคนที่สำคัญอันนี้เสียงก็ต่ำลงมาแล้วนะครับอันนี้ ตอนแรกอยู่ในคีย์ B อันนี้เลยนะ เราจะคิดถึงเสียงก็สูงมากนะครับก็ Capo มาช่วยเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องลูกเล่นในการเล่นกีตาร์นะครับทีนี้จะรู้ได้ไงว่ามันหนีบตรงไหนแล้วมันเป็นคีย์อะไรนะครับถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเราเล่นคนเดียวก็เราจะหนีบเพิ่มคีย์เสียงก็ได้ สมมุติอย่างเพลง แพ้ทางนะครับแพ้ทางเนี่ยอยู่ในคีย์ A อย่างนี้ใช่ไหมครับ บางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะผมรู้สึกว่าคีย์ A มันจับยากไปนะครับผมสามารถใช้ Capo เนี่ยเข้ามาขี้โกงนิดนึงนะครับหนีบตัวนี้นะครับ หรืออาจจะจำก็ได้นะครับว่าถ้าเล่นคีย์ G แล้วก็หนีบ Capo ที่2เนี่ยจะอยู่ในคีย์ A แล้ว นะครับอันนี้ผมก็สามารถเอามาเล่นอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นคอร์ดที่ง่ายขึ้นนะครับG C E minor นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยบางทีก็รู้สึกว่ามันจะขี้โกงนิดนึงนะครับบางทีก็บอกลูกศิษย์เหมือนกันว่าฝึกให้เก่งแค่2คีย์นะครับคีย์ G กับคีย์ C แล้วใช้ฝึกใช้ Capo เอานะครับแล้ว Capo ก็คาดเอาไว้ ทีนี้ก่อนที่เราจะมารู้ว่าพอคาดตรงไหนแล้วเป็นคีย์อะไรนะครับเราจะต้องมาจำสายที่6นะครับแต่ละช่องก่อนว่ามันโน้ตบนตรงนี้เนี่ยมันเป็นโน้ตอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราจับที่คอร์ด G นะครับสังเกตว่าสายที่6นะครับตัวนี้ เราก็จะอยู่ที่ตัว G พอดีนะครับ ทีนี้จำได้ไหมครับว่าเวลาที่เรา จับคอร์ดทาบนะครับก็เหมือนที่เคยบอกว่าจับคอร์ดทาบคอร์ด G นี่ก็จะสามารถทาบได้แบบนี้นะครับก็ให้นึกภาพว่าตัวนิ้วชี้นี่แหละครับคือเจ้า Capo นะครับทีนี้พอเราเลื่อนมาอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมครับจากคีย์อันนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ พอเราอยากเป็นคีย์ A จาก G ไป A ก็คือเต็มเสียงนะครับพอเต็มเสียงปุ๊บเราก็เลื่อนมานะครับให้เจ้าเบสตัวนี้เนี่ยมาอยู่ที่ตัว A นะครับแล้วก็จับ G เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายามทาบเหมือนเดิม อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้ก็จะเป็นคีย์ A นะครับคีย์ A แต่จับในรูปหน้าตาของ G นะครับเราก็เปลี่ยนจากนิ้วชี้ตัวนี้นะครับมาเป็น Capo นะครับ ทีนี้การเล่นแพ้ทางก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ว่านอกมากไปกว่านั้นก็อาจจะช่วยปรับเสียงร้องเราได้สมมุติเรารู้สึกว่า เพลงมันยังร้องสูงไปนะครับเราสามารถเลื่อน Capo ไปได้ แต่ถ้าเราเล่นกับวงนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเจ้าตัวนี้มันคือคีย์ A flat ละนะครับ ก็ได้นะครับก็จะทำให้ร้องง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเราไปเจอนักร้องผู้หญิงอย่างแพ้ทางเนี่ยผู้ชายร้องใช่ไหมครับ ถ้าเราเจอนักร้องผู้หญิงเราสามารถปรับให้สูงขึ้นไปได้อย่างนี้ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนก็โอเคเสียงผู้ชายนะครับถ้าเสียงผู้หญิงเราก็อาจจะปรับขึ้นไปสัก2เฟรตก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะสูงฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนก็จะทำให้ร้องได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนเราจะดูว่า เป็นคีย์อะไรนะครับเรา ก็จะต้องจำสายตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับว่าสายที่6มันเริ่มมาจากสายเปล่าก็ E ใช่ไหมครับถัดมาก็เป็น F ก็เดี๋ยวจะมีตารางไว้ให้นะครับถัดมานี่ก็ F sharp หรือ G flat นะครับอันนี้ก็ G อันนี้ก็ G sharp หรือ A flat A นะครับอันนี้ A sharp หรือ B flat นะครับแล้วก็คอร์ด B ตัว B นะครับ แล้วก็ตัว C C sharp หรือ D flat ตัว D นะครับแล้วก็อันนี้ก็ D sharp หรือ E flat แล้วก็จบด้วยตัว E นะครับก็จะมาเป็นในลักษณะนี้ซึ่งพอเรากดตัวไหนนะครับถ้าเราเลื่อนมาหรือเราจะใช้หลักการนี้ก็ได้เราเลื่อนมาโอเคอันนี้อยู่ในคีย์ A แล้วนะครับเห็นไหมตัวเบสมันอยู่ที่ตัว A นะครับ อันนี้เพราะตัว root มันอยู่ในสายนี้นะครับ ซึ่งสามารถเลือกฟอร์มก่อนนะครับอย่างแรกอย่างที่บอกว่าใน EP ที่ 13 ที่สอนไว้ว่ามี5 ฟอร์มใช่ไหมครับ Cage System นะครับมี C A G E D นะครับเราให้คล่องใน 5 คีย์นี้นะครับเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงสอนแค่ 5 คีย์นี้แล้วเราใช้เจ้าตัว Capo นะครับสามารถเปลี่ยนคีย์ของมันได้นะครับอย่างถ้าคีย์ C ก็ไล่ไปเหมือนกันนะครับทีนี้เจ้าคีย์ C เนี่ย เห็นไหมครับตัว root ของมันนะครับตัวสายมันจะมาอยู่ที่สายที่5แล้วเราก็จะต้องมาจำโน้ตของสายที่ 5 ให้ได้ที่ไล่มาตั้งแต่ตัว A นะครับ A เฟดที่0นะครับถัดมาก็จะเป็น A sharp หรือ B flat นะครับถัดมาก็จะเป็น B นะครับ B กับ C ก็ห่างกันครึ่งเสียงก็ติดกันนะครับ แล้วก็ถัดไปก็ C sharp D flat นะครับ D D sharp E flat นะครับแล้วก็ E E กับ F ก็ติดกัน นะครับแล้วก็ F แล้วก็ F sharp หรือ G flat นะครับแล้วก็ G G sharp หรือ A flat นะครับแล้วก็ A สังเกตว่าพอไล่มาเรื่อยๆนะครับจากสายเปล่าสายที่0นะครับจนมาถึง12เนี่ยมันจะเป็นตัวเดิมนะครับจากตัว A มันจะวนกลับมาที่ตัวเดิม นะครับทีนี้ก็เหมือนกันนะครับพอเราจับคอร์ด C ตรงนี้นะครับหรือ เอาเป็นคอร์ด A ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่าในคอร์ด A นะครับเราก็ฝึกจับเป็นแบบนี้นะครับ ยอดนิยม นะครับแล้วก็พอเราเลื่อนมาคอร์ด B เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาเราเล่นในคีย์ B นะครับคีย์ B เนี่ยก็จะต้องทาบเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ Capo เข้ามาหนีบตรงนี้แทน นะครับก็จะทำให้เล่นเพลงคีย์ B นะครับง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ จับเป็นคอร์ด A ก็ได้ นะครับหรือเราจะสามารถเราบอกว่าเราชอบคอร์ด G เราถนัดคอร์ด G มากกว่า เราก็เลื่อนมาตรงนี้ก็ได้นะครับB ตรงนี้เราก็ดูนะครับอ้อ G แบบนี้ก็จะเว้น1ช่องก็หนีบ Capo ในเฟสที่4บางเพลงเขาก็จะเขียนมาเลยนะครับเพลงฝรั่งหรือว่าเพลงไทยก็แล้วแต่บางทีเขาก็จะเขียนมาเลยนะครับว่า คอร์ดเพลงเนี่ยก็จะมี G D E minor C D แต่อย่าลืมดูด้วยนะครับเขาจะเขียน Capo 4 มาด้วยแบบนี้แต่เพลงนั้นน่ะถ้าเล่นกับวงเนี่ยไม่ได้อยู่ในคีย์ G นะครับไม่ใช่ว่าจับ G คือหน้าตา G นะครับแต่ว่ามันอยู่ในคีย์ B นะครับ ก็จะช่วยให้จับง่ายขึ้นหรือคอร์ด C ก็ได้นะครับคอร์ด C ก็เหมือนกันนะครับก็เห็นหน้าตาแบบนี้ บางทีอยากจะจับนะครับคอร์ด C ก็จะมีลูกเล่นของเขานะครับที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ Capo เนี่ยก็จะแบบ เนี่ยอย่างคอร์ด C A อันนี้ก็ดูเป็น C A minor F G นะครับแต่ว่ามันอยู่ในคีย์ D นะครับ ก็อิงตัวนี้นะครับเป็นหลัก หรือแม้แต่พวกคอร์ด D นะครับก็ใช้ได้ ลูกเล่นคอร์ด D ก็จะมีที่เป็น นะครับเราก็สามารถหนีบ Capo พอหนีบ Capo ปุ๊บเนี่ยเสียงร้องก็จะสูงขึ้นแน่นอนนะครับ วิธีไล่เสียงร้องเราก็ดูง่ายๆนะครับจากตัว A B C D E F G เนี่ยนะครับถ้าเพลงนี้อยู่ในคีย์ G อยากให้ต่ำลงก็ไล่ลงนะครับจาก G ก็ไล่ไป E G ไป F ไป E อันนี้ก็คือต่ำลงนะครับถ้าอยากให้เสียงสูงขึ้นก็จาก G ก็ไป A ไป B ไป C นะครับก็โดยใช้เจ้า Capo นี้เป็นตัวช่วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ Capo นิยมใช้เหมือนกันนะครับก็เพราะว่าเล่นกีตาร์โปร่ง2ตัวนะครับทีนี้แทนที่จะเล่นเหมือนกันนะครับดีด G กับ C ตรงนี้นะครับก็จะมีการใช้ Capo นะครับช่วยให้ มี range เสียงที่กว้างมากขึ้นนะครับก็อย่างสมมุติยกตัวอย่างตัวหนึ่งก็เล่นคอร์ด G อย่างนี้นะครับ ไป C นะครับเล่นอยู่2คอร์ดอย่างนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสามารถเปลี่ยนจาก G ตรงนี้นะครับก็ไป transpose ที่พูดไว้ใน EP ที่ 14 นะครับก็ไป transpose ให้เพลงนี้กลายเป็นคีย์ D ก็ได้นะครับ เราก็เลือกก่อนนะครับว่าเราอยากได้ ลูกเล่นนะครับให้มันอยู่ในคีย์ไหนอย่างสมมุติผมเลือกในคีย์ D อย่างนี้นะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนนะครับ จากคอร์ด G นะครับไปคอร์ด C ใช่ไหมครับ คอร์ดที่ 1 ไปคอร์ดที่ 4 นะครับทีนี้คอร์ด D ก็คือคอร์ดที่ 1 ไปคอร์ดที่ 4 ก็คือคอร์ด G นะครับ ทีนี้ผมก็เอา Capo มาหนีบเหมือนกันนะครับก็จะช่วยได้ ก็ไล่มานะครับเนี่ยอยากได้ให้อยู่ในคีย์ G นะครับอันนี้ก็อยู่ในสายที่ 4 นะครับก็ไล่มา D นะครับD ไป E นะครับก็อยู่ใน E ก็อยู่ใน fret ที่ 2 นะครับ E ไป F นะครับก็ติดกันแล้วก็ G F ไป G นะครับ นี่ก็จะเป็น หน้าตา D นะครับแต่ว่าอยู่ในคีย์ G เนี่ยผมก็ เอาตัวนี้มาหนีบนะครับ ก็จะเปลี่ยน feeling ของเพลงนะครับ ถ้าเล่นกีตาร์2ตัวเนี่ยก็จะไม่น่าเบื่อนะครับตัวนี้ก็อาจจะเกา ในตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเล่นตรงนี้ ก็จะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะมีเสียงทุ้มมีเสียงอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะมีเสียง มีเสียงที่แหลมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นประโยชน์ของการใช้เจ้า Capo ตัวนี้นะครับหรือ Capo หรืออะไรเนี่ยโอ้โหเรียกกันแต่ก็นะครับที่ขายอยู่ก็ Capo นะครับโอเคนะครับก็สรุปว่านะครับช่วยเปลี่ยนในเรื่องของเสียงร้องนะครับแล้วก็ทำให้ลูกเล่นในการเล่นกีตาร์ในคีย์นั้นๆในเพลงนั้นๆนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับก็ลองไปฝึกกันดูนะครับว่าหนีบไม่ถูกตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็สอบถามมาได้นะครับอย่าง อยากจะเล่นในเพลงนี้ตกลงเพลงนี้อยู่ในคีย์อะไรที่ผมหนีบ Capo มันถูกหรือเปล่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ จะช่วยตอบนะครับในทุกคอมเมนต์ที่เราพอตอบได้นะครับโอเคก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับฝากความรู้เอาไว้มีอะไรที่อยากให้เราสอนหรือแนะนำเป็นพิเศษก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ